สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่สายจาก CHULATUTOR ค่ะ จะมาแนะนำคอร์ส IELTS ตัวต่อตัวนะคะสำหรับน้องๆคนไหนเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะต้องใช้ผลสอบ IELTS ในการยื่นเพื่อเรียนต่อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปริญญาตรีโทเอกทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ สามารถจะมาติวด้วยกันได้เลยค่ะ คอร์สตัวต่อตัวของเรานะคะที่เป็นคอร์ส IELTS เนี่ยจะสามารถนัดวันแล้วก็เวลาที่เราสะดวกกับทางติวเตอร์ได้เลย มาเรียนที่สถาบันก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ อยู่ที่มาบุญครองนี่เองนะคะ แล้วก็มีห้องเรียนส่วนตัวให้ด้วยค่ะ นัดวันเวลาเสร็จเรียบร้อยก็มาเรียนกันได้เลย หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกที่จะมาเรียนสดที่สถาบันกับติวเตอร์นะคะ ก็สามารถที่จะนัดติวเตอร์เป็นการเรียนแบบออนไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ติวเตอร์ของเรานะคะจบปริญญาโทแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในด้านข้อสอบ IELTS มากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเป็นกังวลไปเลยค่ะ สำหรับใครที่อยากจะดูผลงานที่ผ่านมาของทางจุฬาติวเตอร์กับคอร์ส IELTS ตัวต่อตัวนะคะ สามารถที่จะดูได้ที่คลิปที่ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะคะ ต่อมาหลายๆคนเนี่ยอาจจะถามว่า เอ๊ะ ทำไมเราต้องเรียนตัวต่อตัวนะ มันดียังไง บอกเลยค่ะว่าการเรียนตัวต่อตัวเนี่ยเป็นการติวแบบเข้มข้นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นฐานอ่อนก็สามารถจะสอบผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่บอกค่ะ ว่าเรานัดวันแล้วก็เวลาที่สะดวกกับติวเตอร์ได้ นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะปรับคอร์สได้ตามความต้องการตามความถนัดไม่ถนัดของเราด้วยนะคะ ว่าอยากจะให้ติวเตอร์เนี่ยเขาเน้นตรงไหนนะคะ และติวเตอร์ของเราเนี่ยก็มีประสบการณ์การสอนมาอย่างยาวนาน เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถปรับได้ตรงใจน้องๆแน่นอนค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วนะคะ ใครที่สนใจจะมาติวด้วยกันนะคะ ก็อยากจะให้ทักทายกันมานะคะ มาคุยกันได้ที่แอปเขียวนะคะ @chulatutor อย่าลืม at sign ด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมค่ะว่าโอกาสในการสอบเนี่ยมีแค่ไม่กี่ครั้ง เพราะฉะนั้นนะคะ เลือกสิ่งที่ดีที่สุด เลือกจุฬาติวเตอร์ค่ะ